สุภาษิตบทที่ 23 ข้อที่ 5 อธิบายต่อไปต่อมาจากข้อที่ 4 บอกว่าเมื่อเจ้าเหลือบมองดูทรัพย์นั้นมันก็หายไปแล้วไม่ใช่หรือเพราะว่าแน่นอนทีเดียวมันสร้างปีกขึ้นมามันจะบินไปในท้องฟ้าเหมือนนกอินทรีสิ่งที่ได้รับมาสิ่งที่เราทุ่มเทเป็นเวลาหลายปีบ่อยครั้งมันจะหายไปในทันทีในชั่วพริบตาทุ่มเทสะสมอะไรต่างๆมาเนี่ยบางทีพริบเดียวหายไปหมดในพริบตามันบินไปเหมือนอย่างนกอินทรีข้อนี้บอกว่าเมื่อเจ้ามองดูทรัพย์สมบัตินั้นมันก็หายไปแล้วไม่ใช่หรือในภาษาลาติน Latin Vulgate นะแปลข้อนี้บอกว่าอย่าเงยตาของเจ้ามองดูความร่ำรวยที่เจ้าไม่อาจมีได้ลึกซึ้งกันไหม <laughs> หมายความว่าความร่ำรวยเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงดังนั้นอย่ามัวแต่ไปมองหาความร่ำรวยนั้นเพราะความร่ำรวยแท้นั้นมันไม่มีอยู่จริงมันไม่ใช่ความร่ำรวยที่แท้จริงไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคนนั้นมีเงินเยอะคนนั้นมีบ้านใหญ่มีเงินมันเป็นแค่เงาเป็นแค่ภาพลวงตาของความร่ำรวยความร่ำรวยแท้ไม่มีอยู่จริงความร่ำรวยนั้นมันไม่ยั่งยืนมันไม่ถาวรไม่ว่าใครจะเป็นคนร่ำรวยก็ตามมันไม่ยั่งยืนไม่ถาวรคนที่รวยล้นฟ้ารวยมากที่สุดระดับต้นๆของโลกเนี่ยในคืนนี้เป็นต้นไปเขาอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเงินนั้นสักบาทเดียวก็เป็นไปได้เมื่อพระเจ้านำเขาไปจากโลกนี้หรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้นความร่ำรวยนั้นไม่ยั่งยืนถาวรและมันเสื่อมสลายได้มันไม่มั่นคงในตัวของมันเองความร่ำรวยไม่ได้ทำให้คนมีความสุขความร่ำรวยไม่ทำให้คนมีความพอใจอย่างแท้จริงมันเป็นเพียงแค่เงาเพียงชั่วคราวดังนั้นหัวใจของใครก็ตามความคิดสมองใครก็ตามไปจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นเนี่ยฉันต้องรวยฉันต้องรวยฉันต้องรวยในสุดเขาจะพบกับความว่างเปล่าและไม่มีอะไรเลยดังนั้นในข้อนี้ก็เลยบอกว่าตาเนี่ยตาของเจ้าเนี่ยถ้ามองพยายามมองหาทรัพย์สมบัติจับจ้องที่ทรัพย์สมบัติจับที่ความร่ำรวยแป๊บเดียวมันก็หายไปใจของคนจำนวนมากจดจ่อทุ่มเททำยังไงฉันจะรวยทำยังไงจะรวยแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้สิ่งที่เขาจ้องนั้นน่ะเหมือนกับจ้องหมอกควันในเวลาเช้าแป๊บเดียวหมอกควันนั้นมันก็จางหายไปเพราะว่าในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทรัพย์สินหรือความร่ำรวยเนี่ยมันทำปีกให้กับตัวมันเองมันมีปีกด้วยแล้วมันทำเองเนี่ยนะทำปีกให้กับตัวเองมันจะสร้างปีกขึ้นมาแล้วมันก็บินไปสังเกตไหมเดือนที่แล้วยังรวยๆอยู่เลยมันบินไปแป๊บเดียวในเดือนนี้จนอีกแล้วนะมันบินผ่านมาแล้วก็บินผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อจับจ้องมันมองมองอยู่ดีมันก็บินจากเขาไปเรียบร้อยแล้วเหมือนนกที่มีปีกนั้นมันบินไปไหนมันบินไปสู่ท้องฟ้าเหมือนนกอินทรีนกอินทรีเป็นนกที่บินได้เร็วมากเร็วสุดๆหมายถึงว่าไอ้ความร่ำรวยของเราเนี่ยมันจะหายไปอย่างรวดเร็วมันบินไปไหนบินไปสู่ท้องฟ้าเวลานกอินทรีบินเนี่ยบินไปมันจะบินจนลับตาเลยนะนกกระจอกบินแล้วยังพอเห็นใช่ไหมแต่นกอินทรีบินเนี่ยทรัพย์สินความร่ำรวยที่มันเคยมี ลับตามันบินสูงมากเอื้อมไม่ถึงมันบินไปไกลมากเกินกว่าที่จะเรียกกลับมาไอ้ทรัพย์สินเงินทองต่างๆเนี้ยมันจะหายไปอย่างรวดเร็วไปไม่กลับเรียกกลับไม่ได้มันบินไปไหนอันนี้สำคัญมันบินไปหาเจ้าของดั้งเดิมของมันมันบินไปหาพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของดั้งเดิมของมันมันบินไปสู่ที่ที่มันจากมาเมื่อก่อนมันอยู่ที่นั่นมันบินไปสู่พระองค์ผู้เป็นผู้จัดการมันแต่เพียงผู้เดียวความร่ำรวยมันบินไปหาพระเจ้ามันยอมรับว่าพระเจ้าเป็นเจ้านายของมันมันบินไปสู่สวรรค์เพื่อจะรับคำสั่งจากพระเจ้าว่าต่อไปมันควรจะไปอยู่ที่ไหนและมันควรจะตกไปอยู่ในมือของใครและมันควรจะบินจากเขาไปเมื่อไหร่จนเขาไม่สามารถเห็นมันได้อีกเลยและไม่สามารถกู้มันคืนกลับมาได้สรุปก็คือว่านกอินทรีมันมีปีกบินไปบนท้องฟ้าไปไม่กลับเหมือนกับความร่ำรวยพระเจ้าอยากให้ใครร่ำรวยคนนั้นก็จะร่ำรวยมั่งคั่งและถ้าพระเจ้าอยากให้ความร่ำรวยความมั่งคั่งมันบินไปจากใครมันก็จะบินไปจริงๆบินไปเหมือนกับนกอินทรีบนท้องฟ้าจากไปอย่างรวดเร็วดังนั้นวันนี้อย่าแสวงหาความร่ำรวยแต่จงแสวงหาพระเจ้าอย่าแสวงหาเพื่อจะได้รับทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นแต่จงแสวงหาที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามากขึ้นและเรารู้ว่าพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของความมั่งคั่งนั้นจะทรงปกป้องดูแลเลี้ยงดูเราทั้งหลายผู้ที่ยำเกรงพระองค์อย่างแน่นอน